สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องหน้าฮ่าน เรื่องราวของสาวไทบ้านและแก๊งเพื่อนของเธอ ที่ชอบไปเต้นหน้าเวทีหมอลำกันมากๆ แถมยังสัญญากันไว้อีกว่าจะไปเต้นด้วยกันแบบนี้จนกว่าจะแยกย้ายกันไปมีครอบครัว และหน้าเวทีหมอลำนี่เองทำให้สาวไทบ้านไปพบกับหนุ่มไทบ้านคนหนึ่งเข้า แต่เธอก็ดันโดนหนุ่มคนนั้นทิ้งไป จนมาเจอหนุ่มคนใหม่ที่แสนดีและทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งไอ้หนุ่มไทบ้านคนเก่าก็ดันกลับมาซะงั้น แม่สาวไทบ้านเธอจะเลือกใครเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่หน้าเวทีหมอลำแห่งหนึ่ง แม่สาวที่นั่งทาปากอยู่หน้ามอไซค์คนนี้ เธอชื่อว่ายุพิน เป็นนางเอกของเรื่อง ในระหว่างที่เธอกำลังทาปากแดงแป๊ดอยู่นั้น แก๊งเพื่อนของยุพินก็เดินมาตามกันเป็นกองร้อย เพราะว่าทาไม่เสร็จสักที คนซ้ายสุดชื่อว่าเป็กกี้ หรือเพื่อนๆมักจะเรียกเขาว่าช้าง เพราะรูปร่างที่ดูใหญ่ที่สุดในกลุ่มนั่นเอง ส่วนคนถัดมาชื่อว่าเติ้ลเป็นตุ๊ดที่คอยแอ๊บว่าตัวเองเป็นผู้ชาย เพราะในโรงเรียนไม่มีใครรู้ มีแค่แก๊งยุพินเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ คนถัดมาเธอชื่อว่าแคลเซียม แต่เพื่อนๆมักชอบเรียกเธอว่าแคล แคลจะชอบหลอกคนอื่นว่าเธอเป็นแฟนกับเติ้ล ส่วนคนสุดท้ายขวาสุดเธอชื่อว่าหอย เป็นฝาแฝดกับเป็กกี้ คนซ้ายสุดนั่นเอง หลังจากที่เพื่อนๆเดินมาบ่นยุพินจนสาแก่ใจแล้ว ก็เลยใช้ให้ยุพินไปซื้อน้ำ ส่วนพวกเขาจะรีบไปจองพื้นที่หน้าเวทีก่อน ระหว่างที่ยุพินซื้อน้ำเสร็จกำลังจะเดินไปหาเพื่อน เธอก็หันไปเห็นร้านสร้อยร้านหนึ่ง เป็นสร้อยที่เธออยากได้พอดี ก็เลยแวะไปดูสักหน่อย ซึ่งเจ้าของร้านนี้ก็คือหนุ่มไทยบ้านหน้าหล่อ ชื่อว่าบักสิงโต บักสิงโตที่เห็นยุพินก็เกิดชอบทันที บอกกับยุพินไปว่าถ้าอยากได้สร้อยฟรี หลังหมอลำเลิกต้องให้เขาไปส่งที่บ้าน ยุพินที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก บอกว่าเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงใจง่ายแบบนั้นนะ พร้อมกับเดินหนีเข้าไปในงานทันที แต่ก่อนจะผ่านเข้าประตูไป ยุพินก็หันมายิ้มให้กับบักสิงโตไปหนึ่งที ทำเอาบักสิงโตรู้ทันทีว่านั่นคือคำตอบตกลงแน่ๆ ตัดมาตอนหมอลำเลิก ยุพินซ้อนท้ายบักสิงโตกลับบ้านไป แต่ยังไปไม่ถึงไหน รถก็ดันมาพังดับกลางทางซะงั้น แถมฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกอีกด้วย ทั้งคู่ก็เลยต้องเข็นมอไซค์ไปนั่งพักอยู่ที่กระต๊อบข้างทางก่อน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันไปสักพัก ยุพินก็ทวงสร้อยที่สิงโตบอกว่าจะให้เธอ แต่บักสิงมันก็หัวหมออีกแล้ว ให้แต่สร้อยยุพินไป ไม่ยอมให้จี้ที่ติดกับสร้อยไปด้วย พร้อมกับยื่นข้อเสนออีก ว่าถ้าอยากได้จี้ต้องมาเจอเขาที่งานหมอลำอาทิตย์หน้า ยุพินก็ตอบตกลงและทั้งคู่ก็แลกเบอร์แลกไลน์กันไว้ตัดมาตอนเช้ายุพินนอนหลับพิงบักสิงโตทั้งคืนระหว่างนั้นเองแขวก็ขับมอไซค์มารับให้ยุพินไปเรียนพร้อมกันและเวลาก็ผ่านไปหลายวันโดยที่ยุพินก็คุยไลน์กับบักสิงโตอยู่ตลอดจนครบ1อาทิตย์ตามที่บักสิงโตสัญญากันไว้ยุพินก็ไม่รอช้ารีบไปที่งานหมอลำทันทีแต่ก็ไม่เจอร้านสร้อยของบักสิงโตเลยแถมโทรไปหาก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบทำให้ยุพินเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเธอโดนสิงโตหลอกแล้วแน่ๆตัดมาที่หน้าเวทีหมอลำในขณะที่เพื่อนๆของยุพินกำลังโชว์สเต็ปการเต้นกันอยู่หน้าเวทีเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้มีแค่ยุพินเท่านั้นที่เอาแต่นั่งหน้าเศร้าเหมือนปลาเก๋าโดนน้ำร้อนลวกอยู่แขวที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามเดินเข้ามาปลอบพร้อมกับบอกว่าให้หาคนใหม่แถมยังแนะนำพ่อหนุ่มงานดีที่เซิงอยู่หน้าเวทีให้ยุพินอีกด้วยพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าสวรรค์เป็นหัวหน้าวงโปงลางประจำโรงเรียนโปรไฟล์ดีเรียนดีกีฬาเด่นแถมทุกคนก็รู้กันหมดว่าบักสวรรค์มันแอบชอบยุพินมาตั้งนานแล้วพูดจบแขวก็จัดการให้เพื่อนทันทีเรียกสวรรค์พร้อมกับบอกว่ายุพินไม่มีมอไซค์กลับบ้านฝากให้สวรรค์ช่วยไปส่งให้หน่อยสวรรค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับด้วยความเต็มใจทันทีตัดมาตอนหมอลำเลิกสวรรค์ก็ไปส่งยุพินตามที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งสวรรค์และยุพินก็ได้ตกลงปรงใจที่จะคบหากันตัวติดกันตลอดทั้งวันไม่ว่าจะตามไปงานหมอลำสอนเล่นดนตรีหรือแม้กระทั่งป้อนน้ำกันผ่านมือทำเอาเพื่อนๆถึงกับอิจฉาอดใจที่จะแซวทั้งคู่ไว้ไม่ได้สวรรค์ดูแลยุพินดีมากๆเท่าที่หนุ่มไทยบ้านคนหนึ่งจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้แต่ทั้งคู่ก็มีการใช้ชีวิตที่ต่างกันสุดๆเพราะสวรรค์เรียนเก่งมากและพยายามจะติวหนังสือให้ยุพินเพราะว่าอยากให้ไปสอบเข้ามหาลัยเดียวกันพร้อมกับขอให้เลิกไปเที่ยวงานหมอลำได้แล้วแต่เหมือนว่ายุพินเธอจะไม่มี skill ในด้านการเรียนเลยและก็จะบ่ายเบี่ยงตลอดยุพินก็อยากจะให้สวรรค์เป็นหนุ่ม bad bad ก็บอกให้สวรรค์ไปเจาะหูจะได้เท่ๆแต่สวรรค์ก็เป็นคนกลัวเข็มแล้วก็กลัวเจ็บมากบอกกับยูพินไปว่าเขาไม่กล้าตัดมาที่วันหนึ่งอยู่ๆหอยก็เกิดท้องป่องขึ้นมาทำให้เพื่อนๆนึกถึงคำสัญญาที่ให้กันไว้ว่าจะเลิกเที่ยวงานหมอลำถ้าใครคนหนึ่งมีครอบครัวแต่ด้วยความที่หอยยังรู้สึกสนุกกับการเที่ยวอยู่เธอก็ไม่ยอมหยุดพร้อมกับบอกเพื่อนๆว่ายังไงเธอก็จะเที่ยวเหมือนเดิมทุกคนก็เลยยอมและวันนี้ช่วงสายๆแก๊งยุพินก็มีแผนที่จะหนีเที่ยวงานหมอลำที่จังหวัดอื่นด้วยแถมยุพินยังโทรไปโกหกสวรรค์อีกว่าเธอไม่สบายตัวร้อนเหงื่อออกไปหมดเพื่อที่จะให้สวรรค์ได้คิดว่าเธออยู่บ้านนั่นเองตัดมาที่โรงเรียนวันนี้ทีมโปงลางประจำโรงเรียนมีซ้อมโชว์เพื่อเตรียมไปแข่งซึ่งแขวก็ได้เป็นนางรำอยู่วงนี้ด้วยในระหว่างที่เธอกำลังจะขึ้นโชว์ก็ทำท่าลุกลี้ลุกลนมากๆเพราะมันใกล้จะได้เวลานัดกับเพื่อนๆของเธอที่จะเดินทางข้ามจังหวัดกันแล้วทันใดนั้นเองเติ้ลก็ขับมอไซค์มาจอดหน้าเวทีตามแผนพอดีแขวที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าหลอกเพื่อนว่าเธอปวดขี้แถมตดให้ดมไปหนึ่งทีแล้วก็รีบวิ่งลงเวทีไป จังหวะนั้นเองสวรรค์ที่เป็นหัวหน้าวงกำลังเป่าแคนอยู่บนเวที เห็นแขววิ่งออกไป เขาก็เลยพยายามวิ่งไปตาม เติ้ลกับแขวก็เลยโกหกไปว่าจะพาแขวไปหาหมอ สวรรค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเขาจะไปด้วย ให้ไปส่งเขาที่บ้านจะเอารถเก๋งพาไปหาหมอเอง แต่พอมาถึงบ้านสวรรค์กุญแจดันไม่อยู่ซะงั้น เขาเลยต้องเอารถอีแตนพ่อขับพาเติ้ลกับแขวไปแทน เติ้ลกับแขวที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับหน้าเหวอเลย เรียกได้ว่าระหว่างทางเจอทั้งฝุ่นทั้งดินฟุ้งเต็มตัวไปหมด พอทั้ง3คนมาถึงที่หมาย มันดันไม่ใช่โรงพยาบาลซะงั้น แต่เป็นสถานที่ที่แก๊งยุพินนัดกันไว้นั่นเอง และสวรรค์ก็ต้องถึงกับยืนเอ๋อเลย เพราะภาพที่เห็นคือยุพิน ช้างและหอยกำลังซ้อมเต้นกันอยู่ ทั้งที่บอกกับเขาว่าไม่สบายแท้ๆ แต่พอเจอลูกอ้อนของยุพินเข้าไป สวรรค์ก็ต้องยอมใจอ่อนอยู่ดี ทั้ง6คนนั่งรอรถบัสกันอยู่สักพัก แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมาสักที สวรรค์ก็เลยบอกว่าเขาจะเอารถคันนี้ขับไปส่งเอง แก๊งยุพินที่เห็นว่าคงไม่มีรถไปแล้วแน่ๆ ก็เลยต้องยอมให้สวรรค์พาไป แต่สวรรค์ก็ยังมีคำถามคาใจอยู่อย่างหนึ่งว่าจะไปที่ไหนกัน แล้วกว่าหมอลำจะเริ่มมันมีเวลาเหลืออีกตั้งหลายวัน จะไปนอนที่ไหนกัน เติ้ลที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบทันทีว่าที่อุดร เรื่องที่พักไม่ต้องห่วงเลย เขาพอมีญาติที่รู้จักกันอยู่ ที่พักกว้างขวางมาก ได้ยินแบบนั้นสวรรค์ก็เลยสบายใจ และทั้ง6คนก็ได้เริ่มออกเดินทางล้อหมุนไป ตัดมาที่สิงโตบ้านของเขาอยู่ที่จังหวัดอุดร ที่เดียวกับที่แก๊งยุพินกำลังจะมาดูหมอลำ สิงโตมีฝันว่าเขาอยากเป็นเน็ตไอดอลอยากเป็นนักร้อง เขาเลยไลฟ์สดร้องเพลงลงโซเชียล โดยมีเพื่อนซี้ของเขาชื่อว่ามัมคอยถ่ายวิดีโอให้กลับมาทางฝั่งของยุพินและเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนถึงจุดหมายแล้ว โดยที่ขับกันมาตั้งแต่สว่างจนฟ้ามืดตื้อเลย และสถานที่ที่เติ้ลจะให้มาพัก นั่นก็คือวัดนั่นเอง ญาติที่เติ้ลบอกก็คือป้าเขาที่ตายไปแล้ว แต่เก็บกระดูกอยู่ที่วัดนี้ทำเอาเพื่อนๆทุกคนถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียว เหนื่อยกับมันจริงๆ หลังจากที่ทุกคนมากราบขอเจ้าอาวาสเสร็จก็พากันไปเตรียมหาที่หลับจับที่นอน พร้อมกับหาที่เที่ยวในวันต่อไปเพราะมีเวลาว่างอีกตั้งหลายวัน ระหว่างนั้นเองเติ้ลที่แอบเข้าไปดู Facebook บักสิงโต ก็ไปเจอกับเพื่อนสิงโตเข้าถูกสเปคเติ้ลมากๆ เขาก็ไม่รอช้ารีบ add ไลน์ทักแชทไปทันที แถมยังทำทีว่าให้เป็นไกด์พานำเที่ยวหน่อย หม่ำที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่ารู้จักกับสิงโต และก็เป็นผู้ชายด้วยกันไม่น่าจะมีอะไร แว้นรถมารับเติ้ลไปนั่งจิบน้ำเก๊กฮวยด้วยกันทันที เช้าวันต่อมาทุกคนตื่นขึ้นมาก็พบว่าเติ้ลหายตัวไปเพราะเมื่อคืนเติ้ลไม่ได้กลับมานอนด้วยที่วัด ทุกคนเครียดกันมากพยายามติดต่อเติ้ลแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ระหว่างนั้นเองสิงโตกับหม่ำก็ขับรถกระบะมาส่งเติ้ลพอดี แก๊งยุพินที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากรีบวิ่งไปหาเติ้ลทันที ส่วนยุพินกับสิงโตก็เอาแต่มองหน้าส่งยิ้มเล็กๆน้อยๆให้กัน สวรรค์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยจับมือยุพินไว้ และก็ชวนทุกคนไปเที่ยวห้างกัน แต่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะว่ารถมันดันสตาร์ทไม่ติดซะงั้น สิงโตก็เลยได้โอกาสบอกให้ทุกคนไปรถเขาแทนเพราะเขาจะไปที่ห้างนั้นพอดี ระหว่างอยู่บนรถสวรรค์ก็พยายามถามยุพินว่าสิงโตเป็นใครพอเห็นยิ้มให้ยุพินด้วยยุพินก็เลยตอบไปว่าเป็นคนรู้จักไม่ต้องคิดมากเธอมีสวรรค์แค่คนเดียวพอไปถึงที่ห้างทุกคนก็อยากกินพิซซ่ากันมากเพราะบางคนก็ไม่เคยเข้าร้านพิซซ่าเลยเรียกได้ว่าโซยกันหยดสุดท้ายเลยทีเดียวพอกินกันหมดสวรรค์ก็ตะโกนเรียกให้พนักงานมาเก็บตังค์แต่ก็ต้องหน้าแตกซะงั้นเพราะสิงโตบอกว่าที่นี่ต้องเดินไปจ่ายตังค์ข้างหน้าและเขาก็จ่ายให้หมดแล้วทำเอาสวรรค์รู้สึกเสียฟอร์มมากๆในระหว่างที่เดินเล่นกันสิงโตก็มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากเพราะตอนนี้เขากลายเป็นเน็ตไอดอลหนุ่มฮอตไปแล้วแถมมีรายการทีวีโทรให้ไปออกเร็วๆนี้อีกด้วยแต่สิงโตก็ไม่อยากไปเพราะเขาอยากไปเที่ยวกับพวกยุพินมากกว่าและเหมือนว่าเขาก็ยังรักยุพินอยู่หลังจากนั้นสิงโตก็พาทุกคนมาเที่ยวที่บ้านของเขาบ้านสิงโตทำบ่อเลี้ยงปลาก็เลยพาทุกคนไปนั่งเล่นที่ริมบ่อปลาระหว่างนั้นเองยุพินที่กำลังจัดแจงอาหารให้กับเพื่อนอยู่ก็โดนไม้บาดซะงั้นสวรรค์ที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงมากรีบจับยุพินล้างแผลทันทีแต่อยู่ๆบักสิงโตมันก็ยื่นพลาสเตอร์มาให้ทำเอาบรรยากาศในตอนนั้นเริ่มเงียบเป็นป่าช้าทันทียุพินที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะไม่ยอมติดพลาสเตอร์ที่สิงโตเป็นคนให้แต่ด้วยความเป็นห่วงของสวรรค์เขาก็เลยยอมให้ยุพินติดพลาสเตอร์นั้นพอติดเสร็จแม่สิงโตก็เรียกให้เขาไปพายเรือเอาปลาไปให้พ่อหน่อยแต่ก่อนจะไปเหมือนสิงโตมีอะไรในใจสักอย่างเลยโกหกให้สวรรค์ขึ้นเรือเอาปลาไปเป็นเพื่อนเขาด้วยและเหมือนสวรรค์ก็จะรู้เหมือนกันว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆขึ้นเรือมาเขาเลยถามสิงโตทันทีว่ามีอะไรสิงโตก็ไม่รอช้าบอกกลับทันทีว่าเขารักยุพินและก็ขอให้สวรรค์ดูแลยุพินดีๆสวรรค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากตอบกลับไปว่าไม่ต้องมาสอนเขาเขาอยู่กับยุพินมานานแล้วแล้วก็ดูแลดีมาตลอดสิงโตนั่นแหละที่หายไปไหนมาทันใดนั้นเองครูที่ปรึกษาวงโปงลางก็มาตะโกนเรียกสวรรค์ให้กับโรงเรียนเพราะในวงไม่มีใครมีฝีมือการเป่าแคนสู้สวรรค์ได้เลยและมันก็ใกล้จะถึงวันแข่งแล้วด้วยสวรรค์ก็เลยต้องยอมกลับไปทั้งๆที่มีเรื่องคาใจเต็มไปหมดยุพินที่เห็นแบบนั้นก็เศร้ามากที่ต้องอยู่ห่างกับสวรรค์หลังจากวันนั้นบักสิงโตมันก็พยายามเร่งทำคะแนนแต่เหมือนยุพินเธอก็ไม่ได้สนใจสิงโตแล้วพยายามเดินหนีตลอดก่อนจะถึงวันงานหมอลำในขณะที่เพื่อนกำลังเตรียมชุดกันอยู่ยุพินก็เอาแต่นั่งหน้าเศร้าเงียบๆอยู่คนเดียวแขวก็เลยพยายามเข้าไปปลอบเหมือนเดิมและดูเหมือนว่ายุพินจะเริ่มหวั่นไหวกับสิงโตแล้วด้วยเพราะตอนนี้เธอก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแขวก็เลยแนะนำให้ยุพินทำตามใจตัวเองยังไงเธอก็เป็นเพื่อนของยุพินเหมือนเดิมทันใดนั้นเองสิงโตก็เดินร้องเพลงดีดกีตาร์เข้ามาพร้อมกับหม่ำที่คอยถ่ายวิดีโอแถมมันยังใช้พระกับเณรมาถือไฟเย็นเป็นตัวประกอบให้อีกด้วยบาปกรรมจริงๆยุพินที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับเดินเข้าไปฟังใกล้ๆหลังร้องเพลงจบยุพินก็เลยถามสิงโตไปว่ามาทำอะไรตอนนี้เมื่อก่อนหายไปไหนมาสิงโตมันก็เลยพูดไปแบบเท่ๆว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะหนีเขาพยายามติดต่อกลับแล้วถึงเขาจะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเบอร์โทร แต่หัวใจเขาไม่เคยเปลี่ยนเลยพร้อมกับขอให้ยุพินยกโทษให้เขาด้วยยุพินที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยสิงโตก็เลยเอาจี้สร้อยที่เคยสัญญากับยุพินว่าจะให้ออกมาใส่ให้กับยุพินเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีแต่อยู่ๆยุพินก็ถอดสร้อยคืนให้สิงโตไปพร้อมกับบอกว่ารู้ไหมว่าสร้อยเส้นนี้มันทำให้เธอทรมานขนาดไหนพูดจบยุพินก็เดินหนีออกไปโดยปล่อยให้สิงโตยืนนิ่งเหมือนคนไร้วิญญาณอยู่แบบนั้นตัดมาที่สวรรค์เขาได้ดูคลิปที่สิงโตร้องเพลงให้กับยุพินแล้วตอนนี้เขารู้สึกไม่โอเคมากๆสวรรค์ตัดสินใจไม่ไปแข่งดนตรีแล้วและจะไปหายุพินแทนเพื่อนในวงด้วยความเป็นห่วงก็เลยตามสวรรค์ไปด้วยขับไปตั้งแต่กลางคืนยันเช้าเรียกได้ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวพอไปถึงสวรรค์ก็เจอยุพินนั่งฟังเพลงที่สิงโตร้องอยู่เขาก็เลยรีบถามไปทันทีว่ายังลืมมันไม่ได้หรอยุพินก็เอาแต่ขึ้นเสียงชวนสวรรค์ทะเลาะและเหมือนจะให้สวรรค์เลิกกับเธอพูดจบยุพินก็เดินหนีไปสวรรค์ด้วยความที่รักยุพินมากเขาก็พยายามวิ่งตามไปง้อและวันนี้เองก็เป็นวันเดียวกับที่จะมีงานหมอลำอีกด้วยช้างกับหอยก็ไม่รอช้ารีบเอาที่นั่งไปจองที่ไว้ทันทีแต่คนกำลังจะเกิดดันโดนคุมกำเนิดซะงั้นเจอแก๊งเจ๊ใหญ่มาไล่ที่เพราะว่าแก๊งนี้คือเจ้าประจำของที่นี่นั่นเองหอยที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้มีความกลัวเลยทั้งๆที่พวกเขาเยอะกว่าช้างนี่แทบห้ามไม่ทันหลังจากช้างลากหอยออกมาจากตรงนั้นแล้วหอยก็เอาแต่ด่าช้างว่าทำไมขี้กลัวแบบนี้ช้างก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเราแล้วตอนนี้แต่มันเป็นเรื่องของหลานเขาที่อยู่ในท้องหอยจะทำตามใจตัวเองไม่ได้แล้วนึกถึงหลานที่อยู่ในท้องบ้างและช้างก็เริ่มไม่อยากเที่ยวงานหมอลำแล้วด้วยตัดมาตอนกลางคืนที่งานหมอลำตอนนี้ยุพินกับสวรรค์ได้ปรับความเข้าใจคืนดีกันแล้วพอเพลงบรรเลงขึ้นทุกคนก็เต้นกันแบบลืมบ้านเลขที่เลยทีเดียวแต่ในระหว่างนั้นเองอยู่ๆก็มีนักเลงเอาขวดมาฟาดหัวสวรรค์จนล้มลงไปแล้วเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายขึ้นยุพินที่เห็นแบบนั้นก็รีบพาสวรรค์ไปที่หน่วยรักษาพยาบาลทันทีในขณะที่สวรรค์ทำแผลอยู่ยุพินก็เอาแต่มองหาเพื่อนของเธอสวรรค์ก็เลยบอกให้ยุพินไปเต้นกับเพื่อนก่อนก็ได้เขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วยุพินก็เลยขอตัวไปหาเพื่อนก่อนน่าสงสารจริงๆคืนนั้นยุพินก็เต้นจนลืมไปเลยว่าสวรรค์กำลังนั่งเจ็บตัวอยู่ข้างๆเวทีเช้าวันต่อมาหลังจากที่ทุกคนได้เต้นงานหมอลำจนพอใจแล้วสวรรค์ก็พาทุกคนขึ้นรถกลับบ้านไปแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายวันทุกคนแยกย้ายกันไปสอบเข้ามหาลัยโดยครูให้ยุพินแสดงความสามารถพิเศษยุพินก็จัดการเต้นหมอลำหน้าฮ่านให้ดูไปหนึ่งชุดเล่นเอาคณะกรรมการถึงกับอึ้งกันเป็นแถบเลยหลังจากวันนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปเรียนตามที่ตัวเองตั้งใจเหลือแค่หอยคนเดียวเท่านั้นที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกส่วนทางฝั่งของสิงโตก็ได้เป็นนักร้องนักแสดงหม่ำได้เป็นผู้กำกับส่วนเติ้ลก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับและเหมือนเติ้ลกับหม่ำจะได้คบกันแล้วด้วยส่วนยุพินก็ไลฟ์สดขายครีมตอนมืดส่วนตอนเช้าก็เป็นเด็กเสิร์ฟตอนนี้เหมือนว่าสวรรค์กับยุพินจะเลิกกันแล้วแถมสวรรค์ยังเจาะหูสะเท่เหมือนที่ยุพินอยากให้เจาะอีกด้วยในระหว่างที่สวรรค์กับยุพินคุยกันแฟนสวรรค์ก็เข้ามาทักทายพอดียุพินก็เลยรีบเดินออกไป ตอนเย็นหลังเลิกงานระหว่างที่ยุพินกำลังจะขี่มอไซค์กลับบ้าน อยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งมาขวางหน้าไว้ แล้วเจ้าของรถคันนั้นก็คือสิงโตนั่นเอง สิงโตกลับมาตามตื้อยุพินอีกครั้ง แต่ยุพินก็ได้ตอบไปว่าสิงโตเป็นดาราดังแล้ว ส่วนเธอเป็นแค่คนขายครีม จะมาสนใจเธอทำไม สิงโตก็เลยบอกว่ายังไงเขาก็ยังรักยุพินอยู่ดี แถมยังงัดท่าไม้ตายออกมา โดยการไปรับแก๊งของยุพินมาเซอร์ไพรส์อีกด้วยทำเอายุพินถึงกับใจอ่อน ยอมขึ้นรถไปเริ่มต้นใหม่กับสิงโตอีกครั้งหนึ่ง จบลงไปแล้วสำหรับหน้าฮ่าน เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย